และแล้วสคูลบัสอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปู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 
สกูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟ นายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือ เป็นกัปตันสุดเท่ เป็นกัปตันเครื่องบิน เป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันที ความคุ้มครองของเธอตลอดทาง เราจะเดินอย่างกล้าหาญ เติบโตอย่างมีความสุข ปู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 
ตอนที่10กระเป๋าเต้นดุกดิก
วันนี้เรามาดูสิว่าปูปูและเพื่อนจะเจอกับอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์เด็กๆทุกคน
ปู
ทุกคนขึ้นรถเถอะปุนปุน
เย้ ขึ้นรถขึ้นรถ เย้
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
สกูบัสปูปูเดินทางอย่างปลอดภัยปุนปุน
นายเอาของกินอะไรไปร่วมงานปาร์ตี้อาหารงั้นเหรอ
กล่องนี้เหรอ เป็นเค้กชิ้นเล็กๆที่คุณแม่สอนฉันกับดีซี่ทำ
โอ้โห
หอมน่ากิน นุ่มละมุนลิ้น
ว้าวคุยเรื่องปาร์ตี้อาหารเหรอแล้วแต่ละคนนำอะไรไปกันบ้างล่ะ
ฉันเอาช็อกโกแลตที่ฉันชอบกินที่สุดไปนะสิ ฉันเตรียมห่อข้าวไปใครแล้วนายล่ะ
พี่ชายห้ามเฉลยเด็ดขาดนะ
เอา <laughs> งั้นฉันก็เฉลยกับทุกคนตอนถึงงานแล้วกันนะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์ปูปู
สกูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปุนปุน
เย่เย่เราถึงแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์แซนดี้
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน ฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิ งั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ขอบคุณมากนะ
ไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ
แล้วเจอ
กันนะ
เด็กๆจ้าปาร์ตี้อาหารเริ่มแล้ว ดูซิทุกคนเตรียมอะไรมาบ้าง
คุณครูแซนดี้ ลองชิมเค้กชิ้นเล็กที่พวกผมทำสิ
ส่วนผมเตรียมช็อกโกแลตของโปรดแบ่งให้ทุกคนกินกันนะ
หนูทำแซนด์วิช
คุณครูแซนดี้ดูข้าวห่อของผมสิฮะ
ว้าว เจ๋งมากเลยครูเองก็เตรียมทาร์ตไข่นมที่แสนหอมหวาน ทุกคนรอสักครู่นะ ครูจะไปหยิบเดี๋ยวนี้ละจ้า
ไม่มีปัญหา
ชี่ชี่เธอเอาของอะไรมากันแน่ ขอดูหน่อยได้แอปเปล่า
ให้ดูไม่ได้หรอก
ชี่ชี่พวกเราช่วยเพื่อนๆดูเถอะนะ
คนสวยน่ารักอย่างชี่ชี่เปิดกล่องให้เราดูเถอะ
นั่นสิชี่ชี่เธอดีที่สุดเลยนะ
ชี่ชี่ให้พวกเราดูเถอะนะ
งั้นก็ได้ ทุกคนดูอย่างเดียวก็พอนะ
ว้าว แม่เจ้า ว้าวขนมรูปผลไม้นี่
ได้กลิ่นสตรอเบอรี่ด้วย
ยังมีกลิ่นแตงโมอีกด้วยนะ
ดูน่าอร่อยจังเลย
ชี่ชี่พวกเรากินคุกกี้ของเธอได้ไหม
แคนดี้พวกนายมีของกินเยอะแล้วนี่
แต่ว่าพวกเราอยากลองชิมคุกกี้จริงๆนะ
เฮ้อไม่เอาหรอกไม่ให้ แบ่งให้ชิมคนละนิดก็ได้
น่ารักที่สุดเลย
<laughs>
แค่นี้ โอ้โหจิ๊ดเดียว ชิ้นแค่นี้เนี่ยนะ
ใช่นะสิที่เหลือก็เป็นของฉันหมดเลย
ช่างเหอะฉันกลับไปกินช็อกโกแลตของฉันดีกว่า ใช่ถ้าไม่รีบมาฉันจะขับนายออกจากกลุ่มแล้วนะ
รอฉันด้วยบ๊อบบี้
ยำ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 อร่อยจังเลยยำยำยำ บัลลี่คุกกี้เป็นของฉันอย่าฝันจะได้กิน
แต่ว่าพวกเราอยากลองชิมคุกกี้จริงๆนะ
แกล้งทำน่ารักฉันก็ไม่ให้กินอยู่ดีแหละ เฮ้ย งั้นส่วนที่เหลือไว้กินหลังเลิกเรียนดีกว่าฮิ เก็บ
อ๋อ
ไอ้ยา
กระเป๋ากำลังเขมือบแอปเปิ้ลแล้ว
นี่มันอะไรกัน นั่นกระเป๋าชี่ชี่นี่
ฮะกระเป๋าฉันเหรอ
เด็กๆทุกคนทาร์ตไข่นมมาแล้วฮะ มีอะไรเหรอ
ดูนั่น
กระเป๋าเต้นได้
เจ็บนะอย่าปาใส่ฉันสิ
นี่ไม่ต้องกลัวนะครูอยู่นี่เฮ้ย จับได้แล้ว ไม่ไหวอยู่ดี กดเรียกปูปู
ฮ่า เอ๊ะฉันมาแล้ว
ปูปูเหตุการณ์เร่งด่วนเราต้องการให้นายช่วย
เข้าใจแล้วครูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
ขี่รถทำพร้อมและเครื่องบินรางนาโน GOGOBUS ปูปูบินรางดาว
มีสิ่งมีชีวิตลึกลับคุกคามความปลอดภัยของเด็กๆเราควรเลือกใช้โหมด รถตำรวจ ปูปูแปลงร่าง กัปตันปูปูปฏิบัติการ กัปตันปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
กัปตันปูปูมาช่วยแล้ว
เออ
ปูปูรีบหาวิธีเร็วขืนเป็นแบบนี้อาหารคงโดนมันกินหมดแน่เลยอะ
กัปตันปูปูจะจับกุมเดี๋ยวนี้แหละปูนปูนปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันปล่อยกระสุน อ๋อ กล่องดินสอหนังสือนิทานปีศาจกระเป๋านี่เป็นอาวุธของนายอย่างนั้นเหรอถึงตาฉันโจมตีแล้วปูนปูน เฮ้ยอย่างนี้นะปูนปูน เจ้าเล่ห์มากใครจะกล้าของเล่นสกัดขาฉันเหรอ
ปูปูระวังนะ
ไม่ได้แอมหรอกปูนปูน อ๋อไม่ได้การศัตรูฉลาดเกินไปต้องหาวิธีอื่นแล้ว เอ๊ะปีศาจกระเป๋าชอบกินผลไม้นี่นะ ผมคิดออกแล้วคุณครูแซนดี้ครับ
ครูเข้าใจแล้วล่ะ
พื้นที่ตรงนี้เคลียร์ปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันยิงกระสุนปุนปุน
อ๋อที่แท้ก็คุกกี้ผลไม้นี่เอง
กัปตันปูปูไอเดียบันเจิด
ว้าวผลไม้ตรงนี้เยอะมากเลยสดๆใหม่ๆหวานปากชื่นใจจัง
ตอนนี้แหละเอาเลย จับนายได้แล้วปุนปุน
เท่มากฮะกัปตันปูปู
ฮ่าฮ่าความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน
แต่ว่าทำไมกระเป๋าฉันดุกดิกได้ล่ะ
บัลลี่เหรอเนี่ย
ที่แท้แล้วเป็นเจ้าตัวเล็กที่ก่อเรื่องนี่เองอะ
ชี่ชี่แม้แต่บัลลี่ก็ยังอยากร่วมแบ่งปันอาหารเลยนะ
งานปาร์ตี้อาหารจัดขึ้นก็เพื่อให้เราได้แบ่งปันความอร่อยและความสนุกสนานนะ
ชี่ชี่มาชิมเค้กฉันสิ
ยังมีช็อกโกแลตฉันอีกข้าวห่อของฉันอร่อยกว่า
ชี่ชี่เธอยินดีจะแบ่งปันของอร่อยกับเพื่อนไหมจ๊ะ
หนู บัลลี่ฉันให้นาย ฉันจะแบ่งคุกกี้ให้ทุกคนกินนะ
ขอบใจนะ
ชี่ชี่
ชี่ชี่ชิมเค้กของฉันสิ
ลองชิมของฉันสิอร่อยสุดเหวี่ยงเลยล่ะ
ของฉันเถอะ
สถานีเกล็ดความรู้
เด็กๆทุกคนการแบ่งปันคือจริยธรรมอันดีงามแบบนึงนะจ๊ะและผู้ให้ก็มีความสุขด้วย
คุณครูแซนดี้พวกเราจะแบ่งปันอะไรกับคนอื่นๆได้บ้างฮะ
จะเป็นของเล่นอาหารหรือเครื่องเขียนต่างก็แสดงถึงมิตรภาพและการแชร์ความสุขจ้ะ
ยิ่งเราแบ่งปันก็ยิ่งมีความสุขปุนปุน
วันนี้เวลาหมดอีกแล้วละจ้ะบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายเด็กๆ
บ๊ายบายนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น